ผอผึ้งไม้โทสระอา
ตอนนี้ผ้าที่ดีที่สุดคือ
ผ้าไทยคู่ควรกับคน
คนไทยต้องใส่ ผ้าไทย
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
สิบสอง สิงหาคมวันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับ ถือว่าเป็น วันพิเศษอีกวันหนึ่งเพราะว่ารัฐบาลได้ประกาศให้เป็นวันสวมใส่ผ้าไทย นั่นเนื่องจากว่า สมเด็จพระพันปีหลวง สมเด็จพระบรมราชินีนาถ รัชกาลที่เก้านะครับพระองค์ได้ส่งเสริมผ้าไทย จนกระฉ่อนและณวันนี้บัดนี้นะฮะสมเด็จพระราชินีองค์ปัจจุบันของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา ก็มาสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้กับพี่น้องชาวไทย ก็ เรียนถามว่า อาจารย์ในฐานะที่เป็นบุคคลที่ สามารถสร้าง อะไรความเชื่อถือศรัทธาให้กับพี่น้องได้เนี่ย อาจารย์จะ บอกกล่าวกับลูกศิษย์อย่างไรบ้างเพราะว่าผ้าไทยวันนี้ยกระดับสู่อินเตอร์ไปแล้ว
ครับ จริงๆอาจารย์พูดเรื่องนี้ไว้ สิบกว่าปีก่อน แล้วก็ลงไปในโลกโซเชียลแล้วก็ลงไปในข่าวสารต่างๆสิ่งที่เรียกร้องคือ อย่างเช่นสุรา ประเพณีไทยไม่ว่าจะเป็นอุเป็นน้ำขาวเป็นกระแช่เนี่ยต้องรักษาไว้เพราะถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน และอีกเรื่องหนึ่งก็คือที่พูดไว้ก็คือเรื่องผ้าไทย คนไทยเนี่ยอย่างอาจารย์เนี่ยหรืออย่างพี่คำรณเนี่ย เกิดมาเป็นคนไทยหนึ่งชาติเนี่ยรู้ไหมว่าจะแต่งชุดไทยวันไหน เราไม่มีวันแต่งชุดไทยเพราะฉะนั้นผ้าไทยมันจะได้รับความนิยมได้ยังไง เพราะฉะนั้นพื้นฐานของชาวบ้านดั้งเดิม เป็นคนทอผ้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราจะช่วยคนไทย ในอาชีพในปัจจุบันเขาเรียกว่า โอท็อป เนี่ยให้เจริญก้าวหน้าและนำผ้าไทยเนี่ยสู่สากลเนี่ย คือพวกเราต้องใส่กันกันเองก่อน ผ้าไหมดีไหมดีแล้วเราทำไมไม่ทำให้มันดีต่อไป และให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็ให้มันเป็นแบรนด์เนมทำให้มันเป็น หลายๆอย่างไม่ใช่แค่เสื้อและผ้าอาจจะเป็นกระเป๋าอาจจะเป็นผ้าพันคออาจจะเป็นรองเท้า ที่เป็นผ้าไหม ตอนนี้เนี่ยดีใจมากเลยที่เอาวันที่สิบสองซึ่งตรงกับที่อาจารย์เคยพูดไว้ว่า เราควรจะแต่งชุดไทยไม่ใช่ อาจจะเป็นวันแม่วันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามให้คนไทยทั้งประเทศใส่ชุดไทยโดย กระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงต่างๆขอร้องสื่อมวลชนทั้งหมดให้ช่วยประโคมข่าวให้คนไทยแต่งชุดไทยถ้าออกนอกบ้าน มันจะก็กลายเป็นคาร์นิวัลเป็นประเพณี ที่แต่งชุดไทยทำให้ต่างชาติมาเที่ยวมาดูคนไทยใส่ชุดไทยในวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามหรือวันที่ห้าธันวาก็ได้สมัยก่อนเคยพูดไว้แต่ตอนนี้ดีใจมากที่ เป็นความจริงแล้วเป็นความจริงแล้วที่เกิดขึ้นก็ดีใจ
อืม
ครับ
เนาะ ก็เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกอีกหนึ่งเอกลักษณ์นี่เป็นอีกหนึ่งอัตลักษณ์ของชาติเรา ก็คือผ้าไทยต้องอยู่คู่กับคน
ไทย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ฝรั่งมันก็ใส่นะเพราะว่าได้เมียไทยไง
เขาถือว่าเขาถือว่าผ้าดีเป็นผ้าดี
อ่า อ่า
ผ้าไหมไทยเป็นผ้าราคาแพงเป็นผ้าของคนที่สังคมชั้นสูง เป็นงานบุญเป็นงานแต่งงานเป็นงานมงคลถือว่าเป็น
เนาะ อดีตนะนะ
ใช่ปัจจุบันก็ใช่
อ่า
เพราะว่ามันถือว่าจะเอาผ้าไหมมาใส่เกี่ยวข้าวไม่มี จะเอาผ้าไหมมาใส่เป็นชุดจับกังไม่มีแต่ผ้าไหมจะอยู่ในงาน แต่งงานมงคลสมรสงานบุญงาน
อ่างานบุญ งานประเพณีอะไรเงี้ยนะ
งานไฮโซ
อ่า
งานใหญ่
ยกขึ้นมา
งานเป็นอยู่แล้ว
อ่า
เหลือแต่ว่าตอนนี้เราไม่ทำให้คนไทยได้ใส่
อืม
คือไม่มีวันให้เขาใส่
อ่า อดีตเป็นของสูงอยู่ในรั้วในวัง
ครับ
ปัจจุบันนี้ให้ไทยทั้งชาติ
ทำให้เป็นอาชีพ
ครับ
ทำให้คนไทยมีรายได้ทำให้คนไทยมีชื่อเสียง
อ่า
มี
ดีบอ
ดี
<laughs> เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยเราใส่ผ้าไทยเพราะเราเป็นคนไทยเราช่วยคนไทยเพราะเราใส่ผ้าไทยจำไว้จำไว้พี่น้องคนไทยถ้ารักเมืองไทยต้องใส่ผ้าไทยจะอยู่แห่งหนใดต้องใส่ผ้าไทยกันเอ่ยนี่คือเรื่องจริงชายหญิงอย่าละเลยเอาใส่ใส่เลยเรามาใส่ผ้าไทย ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง